ตาไหลเจต่อละบ้านแตก เฮียบอกแล้วว่าไหลเจต่อละบ้านแตกนะทุกคนนะ คืนนะคืนอย่างเยอะเลยด้วยแหละ โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวา V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไว้ด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับตอนนี้เฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนกลุ่ม Lucky Time เฮียเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตสล็อตไหนแตกดีสล็อตไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีเกมไหนแตกไม่ปังเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเพื่อไม่ทุกคนต้องพลาด ไปเล่นในเกมนั้นนะทุกคนนะก็กลุ่มเฮียเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยทุกคนมา วันนี้อยู่กับเปะทุน 20,000 อีกเช่นเคยเมื่อวานจัดทุนหนักไปนะกับหมุนตันไม้ 5,000 ก็เลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันกว่าจะได้มาทุกคนก็จัดไปก่อนสโลแกนชอบไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันไปช่องนี้เลย ไก่เหี้ยบีภาวะ โอ้ยง่วงนอนเฉยซื้อไปดอกแรก 2,000 let's go เมื่อวานแปะ ถามว่าหมุนง่ายไหมก็เชิงแบบ พูดว่าง่ายก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับทุกคนแต่ว่าช่วงนี้มันก็ได้อยู่ช่วงนี้มันก็ได้อยู่นะแปะนะ อันนี้หน่วงอันนี้หน่วงหน่วงยังเห็นได้ชัด วันนี้มาเล่นไม้ 2,000 แล้วกันนะทุกคนวันนี้มาชิวๆแล้วกัน มาดูว่าไม้ 2,000 ก็แตกได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่คิดถึง ทุนน้อย อยากให้เฮียกลับไปทุนน้อยเดี๋ยวก็รอสักช่วงหนึ่งเดี๋ยวเฮียจะกลับไปทำให้นะครับกับทุนน้อยนะเอาละตกสองรอบ ตกสองรอบอย่างนี้เพิ่งชมไปว่าช่วงนี้แปะก็เอาเรื่องเหมือนกันไปไปมามาแดกกูแล้วอะไรสุด โอ้โหแล้วมา10ขนาดนี้ สูตรหมุนตันเราต้องมาแล้วล่ะนอนหนูหางนอนหนูกดย้ำๆไป หางนอนหนูกดย้ำๆไป นอนหนูตัวสุดท้ายนะทุกคนนะกดย้ำๆไป กดย้ำๆไป ไปต่อ ไปต่อโอเค นอนหนูตัวสุดท้าย นอนหนูตัวสุดท้ายเอ้ยหน่วงหน่วงแปลกๆกูว่าแล้วแดกแน่นอนหน่วงหน่วงแปลกๆอย่างนี้แดกแน่นอนนะทุกคนนะ ไป มันต้องให้เราเล่นสักบายแหละ เอ้ยหน่วงอีกแล้วหน่วงอีกแล้วหน่วงแปลกมึงหน่วงตั้งแต่ต้นเกมเลยล่ะเพื่อน มึงหน่วงตั้งแต่คลิกแรกอย่างนี้เฮียจะเอาอะไรไปหวางถ้าเองจะหน่วงตั้งแต่คลิกแรกอย่างเงี้ย โอ้โห หรือว่ากินมันมาหลายวันเกินวันนี้ไม่ให้แล้วเปล่าเพื่อน กินมันมาหลายวันเกินวันนี้ไม่ให้แล้วเปล่า เมื่อวานจัดไม้ 5,000 ไปกินไป 20,000 กว่า 30,000 นู่น โอ้พูดถึงไม่ได้ด้วยโอ้โหพูดถึงไม่ได้ด้วย โอ้โหหัวแข็งจัดรีเกมก่อนหนึ่งทีทุกคน <laughs> หัวแข็งจัดไอแปะโอ้โห แค้นหรือว่ายังไงนะ เหมือนจะมีการแค้นเกิดขึ้น เหมือนมีคนแค้นเราเกิดขึ้นว่ะทุกคน เหมือนจะมีคนแค้นว่ะ ไป เหมือนจะมีคนแค้นเฮ้ย เอ็งแค้นอะไรเฮียขนาดนั้นแปะ อะไรที่ให้อภัยกันได้ก็ให้อภัยกันไปเพื่อนโอ้โห เสี่ยวเหลือเกิน ถ้าขนาดนี้เฮียขอเล่นแบบ ไม้มั่นใจนะทุกคนนะวงล้อมั่นใจนะ บอกเลยว่าถ้าเกิดมางี้เฮียต้องเล่นวงล้อมั่นใจแล้วล่ะ12x14ครับสูตรวงล้อมั่นใจแล้วนะ เข้ามาก็ไม่จ่ายปะเนี่ย โอ้ว้าวไป2อ้าว โอ้โห จ่ายหน่อยเถอะเอามึงแคสอะไรกูขนาดนั้นโอ้เจอย่างงี้สวยเพื่อน ได้เล่นไหมเนี่ยจะได้เล่นไหมเนี่ย ได้เล่นอยู่สวยงาม ไหลเคต่อด้วยโอ้วายต่ออย่างนี้สวยจัดเปลี่ยนสวยๆไปเอโอ้โหวายต่อมาชิงฉับแอนกับกองโอ้เต็มแบงชิงฉับแอนกับกองเฮียเต็มแบงไหลเจต่อหรือเปล่าอุ้ยถ้าไหลเจต่อแล้วบ้านแตก เฮียบอกแล้วว่าไหลเจต่อแล้วบ้านแตกนะทุกคนนะ คืนนะคืนอย่างเยอะเลยด้วยแหละ จัดไปที่รางวัลก็โตระดับซูเปอร์ 16,696 บาทโอ้คืนอย่างเยอะไหลคอมโบวายสวยจัดๆนะดอกเมื่อกี้เฮียยอมรับเลยชิงฉับต่อไหม โอ้โหถ้าไหลเจต่ออีกดอกหนึ่งนี่เฮียบอกเบยบ้านแตกทุกคนโอ้จ่ายกบด้วยอะโอ้ไม้นี้เอาเรื่องจัด รีเกมไปเห็นผลเลยว่ะ รีเกมไปเห็นผลเลยไหลต่อดีเงี้ยมาโอ้แถวสองไม่ขยับเล่นยากนะฮะ รีเกมมาเห็นผลเลยว่ะ จ่ายเคต่อ ฮะ เหมือนคืนทุนให้เรียบร้อยทุกคนเหมือนเป็นการเตือนว่าถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ให้ออกไปนะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงก็ให้ออกไปไหลบาทัดมาต่ออย่างนี้สวยๆปะ ซองแดงมาไหมพ่อ เหมือนเป็นการเตือนแล้วทุกคนว่าไม่อยากเสี่ยงก็ออกไปนะจัดมาก้อนโตอีก896ออกเลย ไม้เดียวคืนทุนเกือบตาย โอ้โหเหมือนส่งสัญญาณเตือนมาแล้วครับ เหมือนแปะส่งสัญญาณเตือนมาให้เราแล้วนะทุกคนแต่เรายังดื้อดึงอีกนิดนึงแล้วกันขอดื้อดึงต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอเช็คหน่อย ขอเช็คหน่อยว่าจริงหรือเปล่า แต่ส่งสารมาอย่างนี้ก็น่ากลัวมากนะครับทุกคน คือแบบ ไม้เดียวให้คืนทุนมานี่คือน่ากลัวมากนะครับที่จะเล่นต่อนะเพราะก็รู้ทั้งรู้ว่ามันก็แดกยับอยู่นะ มา แดกไปแล้วไม้หนึ่ง อุ้ย หือกระตุกหน่วงๆแปลกๆว่ะ ขอเล่นไม้มั่นใจอย่างเดียวนะครับทุกคนวันนี้ ยังไม่อยากไปเสี่ยงว่ะ โอ้แต่วายดอกเมื่อกี้นี่คือแบบคอมโบกันสวยจัดๆเลยนะเฮียบอกแค่นี้แหละ สวยแบบหมดสวยแบบหมดจดงดงามจัดแต่เฮียบอกเลยวายต่อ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 กันรัวๆนะครับ โอ้มาจ่ายดอกแรกค่อยภูมิใจหน่อยค่อยชื่นใจ อ่ะไปต่อไปเพื่อน นอนมาไม่แปะ ถ้าง่วงก็นอนมาเลยถ้าง่วงก็นอนมาเลยขอตัวแพงๆนะ เหมือนส่งสัญญาณมาแล้ววะ เหมือนมันส่งสัญญาณมาให้เราแล้ววะ เอาละ เจ โอเปเป็นเจอีกทีหนึ่งโอเคไหลมาชิงฉับมาไหมเพื่อนชิงฉับกับ10ไหลไปเต็มแผง ฮึบ เจไม่ลงครับแถวแรก ไม่งั้นได้วายต่อ จัดไปดอกนี้เบาๆรางวัลก็ตน 1,064 บาทโอ้โหเฮียว่ามันส่งสารกลับมาให้เราแล้ววะ สงสัยควรต้องออกหรือเปล่า A แถวแรกยังไงเพื่อนไม่ลงฮะ อ๋อ เอมาไหมไม่มาด้วย โอ้โหควรถอยให้เร็วเลยวะเนี่ย โอ้โหว่าวหมดอีกแค่700จ่ายมาหน่อยเพื่อนก็แค่นั้นโอ้ไม่ถึงด้วยไหลเคมเต็มระบบอีก2,600คิวมาไหม อยากได้จัดแต่มึงมีเศษอีก 2,000 ว่ะ มีเศษให้ไปต่ออีก 2,000 เลย จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 3,024 บาทโอ้ เฮียว่าสงสัย ขอสักไม้อ่ะไม้เนี่ยถ้าเกิดไม้นี้ไม่จ่ายเราไม่เล่นต่อนะครับเหมือนมันส่งสารว่าให้ต้องถอยแล้วนะทุกคนนะ คือแบบคืนทุนมา 2-3 รอบแล้วนะ คืนทุนมา 2-3 รอบนะครับ โอเคสวย โอ้ยเฉียดเส้นยาแดงผ่าแปด โอ้หน่วงอย่างนี้ยังไงสิโอ้หน่วงตั้งแต่หมุนแรกนี่เฮียไม่อยากจะหมุนไปต่อเลยนะ แต่ว่าอย่ากลัวสิ่งที่มองไม่เห็นเอ้า รอดขออีกทีหนึ่งเพื่อน อีกทีเดียวเท่านั้นก็แค่นั้นก็แค่นั้นมา ลุย เล่นไม้แบบไม้แบบ อันนี้อย่างเดียวเลยนะ ไม้แบบมั่นใจของเราอย่างเดียวนะคือมาอันนี้คือไม้มั่นใจสำหรับเฮียเลยนะครับ จ่ายมาไหลไปไหมเพื่อนโอ้ไหลเลยโอ้จริงจับสวย10มาไหมมีสักตัวไหมแตกไปก่อนสวยงามงามยังไงโอ้โหวายไก่โพน10ลงมาไหมเพื่อนโอ้ย วายไกลไปหน่อยนะทุกคนนะ วายไกลไปหน่อยนะครับ แต่ดอกนี้ไหลสวยจัดจัดมาที่รางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 4,676 บาท10มันค่อนข้างห่างกันไปหน่อยนะ มันมีไอ้ scatter ขั้นไว้ทุกคนอย่างว่านะครับเล่นยากนะ โอ้โห10โอ้โห10มาแบบล่อจัดเลยวะเนี่ยคือจะจ่ายให้ได้หรือเปล่า10เนี่ย K แถวแรกมาไหมK ลงแถว2เฉย ป้าทัสเปลี่ยนสวยๆเพื่อนโอ้เปลี่ยนเป็นซองแดงหยาบจัด เปลี่ยนเป็นซองแดงนี่คือหยาบจัดเลยนะทุกคนนะ J ชิงฉับยังไงเต็มระบบนะ ชิงฉับแถวแรกยังไงชิงฉับแถวแรกโอ้ไม่มา อ้าว10ไม่ยอมจะจ่ายให้วะ K ไปอีกหนึ่งทีQ A มาไหม J ก็ได้โอ้ย K มาเฉย A กับ K นี่มันคนละตัวกันนะเพื่อน10เองก็จ่ายให้ได้มาจ่ายมาเลยมา10เนี่ย10เนี่ย เหมือนจะจ่ายก็ไม่ยอมจ่ายแล้วทุกคนไอ้เลข10เนี่ย Q มาก่อน โอ้ไม่ให้เหมือนจะไม่ให้แล้วครับ โอเคกำไร 7,000 เฮียออกก่อนนะวันนี้คือแบบ รู้สึกมันส่งสารมาหลายรอบแล้วไอ้แปะเนี่ยจากแบบ เหลือแบบเกือบตายก็พลิกกลับมานะทุกคนนะ เกือบตายแล้วก็พลิกกลับมาว่ะ โอ้โหเกือบตายแล้วก็พลิกกลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเฮียก็งงว่ะ พอละพอเลยทุกคนงี้พอละ โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปในเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG นะคนวันนี้กำไร 7,000 เฮียจำเป็นต้องออกจริงๆว่ะเพราะว่า เกือบหมดแล้วนะแล้วก็มีไม้นั้นจ่ายมา 10,000 ฟื้นคืนชีพกลับมาเท่าทุนแล้วก็หมุนต่อมาเรื่อยๆได้กำไร 7,000 นี่ก็ถือว่าโอเคมากนะครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวา V3 ไว้ด้วยละกันทุกคนก็เฮียขอเตือนไว้นะครับว่าถ้าได้แล้วอย่าฝืนทุกคนรู้ว่ามันไม่ค่อยจ่ายแล้วอย่าฝืนเล่นต่อนะครับขอเตือนทุกคนไว้เลยนะ ก็สำหรับคนที่สนใจก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะ ที่เฮียปักหมุดไว้ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น